แต่ มีช่วงวันแม่เนี่ยที่คนไทยกำลัง มีความสุขกับวันแม่เนี่ยนะครับทั้งโพสต์ทั้งถวายพระพรทั้งโพสต์เรื่องแม่ตัวเอง ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเขาตั้งคำถามขึ้นมา
อืม
ทำไม เราต้องมารำลึกหรือต้องมาบอกรักแม่ตัวเองในวันเกิดของคนอื่นนะ คือเข้าใจได้เลย คำว่าวันเกิดของคนอื่น
ค่ะ
นะ คนที่โพสต์แบบนี้นะคนอื่นหมายถึงใครอ่ะก็วันที่12สิงหาคม
ค่ะ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็มาตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนพวกนี้ ก็จะมีคำถามกับสถาบันมีปัญหากับสถาบันอะไรต่างๆหยิบมุมนั้นมุมนี้มา
คือคุณจะไปบอกรักแม่คุณวันอื่นก็ได้นะ
ใช่
ไม่มีใครว่านะจะบอกรักแม่วันเกิดคุณวันเกิดแม่ของคุณเองหรือว่าจะบอกรักแม่ทุกวัน
ฮะ ฮะ
365 วันก็ได้
หรือวันที่12สิงหาคมในขณะที่คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศนี้เขาบอกรักแม่หรือเขาแสดงออกกันเนี่ยนะ
คุณก็ไม่ต้องบอก
คุณไม่ต้องบอกคุณก็จะไปแบบเดิน ผ่านแม่คุณเฉยๆก็เป็นเรื่องของคุณ
ไม่มีใครว่า
ไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าทำไมนะ แต่ละประเทศเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามีอาจารย์อัษฎางค์ยมนาคเนี่ยเขาไปค้นข้อมูลมานะอันนี้ต้องขอบคุณเลยนะเพราะว่าหลายข้อมูลก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคุณทิยาว่าต่างประเทศเขาก็มีวันแม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ มีสิคะ
และก็มีที่มาที่ไปนะครับแตกต่างกันไป
คือ การกตัญญู หรือการระลึกนึกถึงการทำสิ่งดีๆให้กับผู้ให้กำเนิดเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มัน ร้ายแรงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่มันเสียหายอ่ะ
ฮะ ครับ
หลายๆประเทศเขาก็มีวันแม่ของตัวเองเหมือนกันเนี่ยนะคะอาจารย์อัษฎางค์ยมนาคเขาบอกว่าทำไมต้องบอกรักแม่ตัวเองในวันเกิดของคนอื่นคำถามจากเด็กไทยที่ประกาศว่าตนเองคือคนรุ่นใหม่ที่มีความรอบรู้เพราะมีเทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ทั่วโลกในพริบตา แต่เด็กเหล่านี้กลับไม่เคยสืบค้นหาข้อมูลใดๆพวกเขาและเธอมักจะเสพข้อมูลเท็จที่กลุ่มคนไม่หวังดีป้อนให้จนเกิดทัศนคติแปลกประหลาดต่างๆนานามากมาย และคำถามว่าทำไมต้องบอกรักแม่ตัวเองในวันเกิดคนอื่นย่อมเป็นคำถามที่มุ่งโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอนเนื่องจากวันแม่ของแห่งชาติของเราเนี่ยก็ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยนะคะและเด็กรุ่นใหม่กลุ่มนี้ถูกปลุกปั่นให้ต่อต้านสถาบันด้วยข้อมูลที่ปั่นทอดบั่นทอนสถาบันต่างๆนานาเรื่อยมาน่าแปลกใจว่าเด็กรุ่นใหม่ที่อวดตัวเหลือเกินว่ามีเทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลความรู้กลับไม่เคยรู้ว่าประเทศต่างๆทั่วโลกก็มีวันแม่และผู้คนทั่วโลกก็กำหนดวันพิเศษขึ้นมาเป็นวันแม่สากลหรือวันแม่แห่งชาติเพื่อจะบอกรักแม่ตัวเองในวันเกิดของคนอื่น วันแม่แห่งชาติไม่ได้มีเฉพาะที่เมืองไทยแต่มีอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ อาจารย์ก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีวันแม่อย่างไรบ้างนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยเดิมทีนะคะมีการจัดงานวันแม่โดยสำนักวัฒนธรรมฝ่ายหญิงสภาวัฒนธรรมแห่งชาติกำหนดเป็นวันที่ 15 เมษายนของทุกปีตั้งแต่ปี 2493 ต่อมาปี 2519 ก็เปลี่ยนมาเป็น 12 สิงหาคมค่ะ ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนต้นกำเนิดวันแม่นะคะ มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ชาวกรีกที่เฉลิมฉลองวันแม่ The Mother of the Gods ที่อังกฤษ ชาวอังกฤษเองก็เริ่มมีวันแม่ในปีคริสต์ศักราช 1960 ค่ะ สืบเนื่องมาจากพวกกรรมกรนำเค้กชนิดพิเศษที่เรียกกันว่า The Mothering Cake นำกลับไปเยี่ยมมารดาของตนนะคะ อเมริกาก็มีเหมือนกันค่ะ วันแม่ของอเมริกาตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม วันแม่อเมริกาก่อตั้งโดยแอนนาจาวิชเมื่อปีคศ 1908 เนื่องจากการเสียชีวิตของคุณแม่ของแอนนา เธอจะทำพิธีรำลึกพร้อมกับรณรงค์ให้ทุกคนยอมรับวันแม่เป็นวันสำคัญของชาติ พอมาปี 1914 วูดโรวิลสัน ประธานาธิบดีสหรัฐได้ตกลงกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมเป็นวันแม่อย่างเป็นทางการของอเมริกา ที่สำคัญวันแม่ของอเมริกายังถูกใช้เป็นวันแม่สากลของอีกหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดคำถามที่ว่า และทำไมความต้องการระลึกถึงบุญคุณของแม่ของคุณครูคนหนึ่งแห่งรัฐฟิลาเดลเฟีย ในอเมริกาจึงกลายมาเป็นวันแม่ของคนอเมริกันและชาวโลกล่ะ
ครับ
นะคะ
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะใช่ไหม
อ่า
เนี่ยแล้วทำไมคนอเมริกันต้องบอกรักแม่ตัวในวันเกิดคนอื่นล่ะ
นี่ตรรกะเดียวกันเลย
ตรรกะเดียวกัน
หรืออย่างที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะ ญี่ปุ่นในปี 1931 นะครับองค์กรสตรีสูงสุดของญี่ปุ่นกำหนดให้วันที่ 6 มีนาคมซึ่งเป็นวันฉลองพระราชสมภพของพระราชินีคาโอรุมาโคโตะเป็นวันแม่ ต่อมาปี 1937 ได้เปลี่ยนเป็นวันที่ 5 พฤษภาคมหลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้อเมริกาในสงครามโลกที่ 2 ญี่ปุ่นก็ต้องเปลี่ยนวันแม่ตามสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับ โดยจัดขึ้นในวันที่ 12 ของเดือนพฤษภาคม อาจารย์ก็ตั้งคำถามแบบเดิมอ่ะ
ค่ะ
ทำไมความต้องการระลึกถึงบุญคุณของแม่ของคุณครูคนหนึ่งแห่งรัฐฟิลาเดลเฟียในประเทศสหรัฐอเมริกาจึงกลายมาเป็นวันแม่ของชาวญี่ปุ่น ทำไมต้องบอกรักแม่ตัวเองในวันเกิดของคนอื่น นะ
<laughs>
มีอีกหลายประเทศฝรั่งเศสก็เหมือนกัน
ค่ะ
อินเดียก็ใช้วันที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกับอเมริกาซึ่งก็มีที่มาจากการเสียชีวิตนะการระลึกบุญคุณของแม่ของคุณครูคนหนึ่งแห่งรัฐฟิลาเดลเฟีย
อืม
นะคนอินเดียตั้งเป็นพันๆล้านคนนะ
ทำไมไม่ตั้งคำถามแบบนั้นบ้าง
ทำไมไม่ตั้งคำถามแบบนั้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่อาจารย์อัษฎางค์ชี้ให้เห็นคืออะไรรู้ไหมคุณอภิยา พวกคนรุ่นใหม่ที่อ้างว่าเก่งเทคโนโลยีเหลือเกินเนี่ยนะข้อมูลข่าวสารยังเรื่องแบบนี้ยังไม่ค้นเลย
อืม
นะครับดีแต่ตั้งคำถามแล้วก็ไป นะครับแล้วก็ไปเก็บ
ค่ะ
ซากน้ำลายจากบรรดา ศาสดาของเขาทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมเป็นปวินเป็นใครต่อใครก็แล้วแต่เซเลบคนดังเอามาพ่นต่อ ที่น่าตกใจก็คือว่า นอกจากไอ้การตั้งคำถามไม่ใช่ปัญหานะตั้งได้แต่ว่า หาข้อมูลด้วย
อืม
ไอ้แนวคิดเรื่องความกตัญญูเนี่ย รู้สึกเราเคยจะเอามาพูดในรายการเราแล้ว เรื่องแบบนี้เนี่ยนะมันเริ่มมีการเผยแพร่ไอ้แนวคิดแบบนี้มากขึ้นนะว่า ความกตัญญูไม่ใช่หน้าที่ของลูกนะ
เราไม่ได้อยากเกิดมา
เราไม่ได้อยากเกิดพ่อแม่ทำให้เราเกิดมาเองมันอย่ามาเรียกร้องความกตัญญูอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยของรัฐคนหนึ่งนะมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยเนี่ย พูดเอาไว้
อืม
ว่าผม ไม่ได้เกิดมาเพราะผมอยากเกิดพ่อแม่ทำให้ผมเกิดเพราะไอ้ ต้องเป็นหน้าที่พ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูสิ
อืม
ถูกไหมครับ แล้ว
แล้วยุคนี้นะยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ
แล้วก็มีคนเอาไปโพสต์แล้วก็เพจดังเขาก็เอามาโพสต์คำพูดนะครับ
ค่ะ
ทีมงานเอาภาพที่ส่งให้ขึ้นมาหน่อยที่มีสติกเกอร์แปะหน้าเขาไว้เนี่ยนะแต่ไม่ต้องไปรู้ว่าเขาเป็นใครแต่ว่า แต่เห็นคำพูดเนี้ยนะเนี่ย นันทยาอ่านเห็นไหม
บอกว่า ไม่ใช่ไม่รักพ่อแม่ แต่สภาพสังคมและเศรษฐกิจที่ย่ำแย่กำลังทำให้คนรุ่นใหม่แบกรับความกตัญญูไม่ไหวค่ะ
เนี่ยมีนักวิชาการ บางคนก็พยายามนำเสนอมุมนี้ว่าเพราะเราไม่มีรัฐสวัสดิการโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ
เอ๊ะคุณเขาตีความคำว่ากตัญญูเป็นยังไงนะทำไมมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจสังคมด้วย
นั่นน่ะสิ นี่แหละ คือผมถามง่ายๆนะ ถ้าพ่อแม่ทุกคนใช้ตรรกะแบบนี้นะ เด็กครึ่งโลกเนี่ยโดนขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่วันแรกเกิดแล้วเพราะพ่อแม่ไม่มีเงิน พ่อแม่เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราเคยได้ยินเยอะแยะเลยไม่ว่าบางทีก็ไม่ใช่เรื่องเล่านะหลายคนประสบกับตัวเองว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีลูกเยอะ นะ
อืม
5 คน 7 คนก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่าอดทนเลี้ยงลูกจน เติบโตได้
ค่ะ
นะแต่วันนี้ลูกมาบอกโอ้โหเศรษฐกิจไม่ดีเลยเนี่ยนะ
จะมาเรียกร้องความกตัญญูอะไรไม่ไหวหรอก
อะไรประมาณความกตัญญูเริ่มจะสั่นคลอนแล้วเพราะฉะนั้นต้องรัฐสวัสดิการ
ฮะเหรอ
อะไรประมาณอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นความคิดที่ คนผู้ใหญ่หลายคนบอกเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะ
อืมอืม
โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะนี่ก็เอามาเนี่ยเห็นเขาแชร์กันเยอะเลยหยิบมาคุยกันนะครับอย่างที่ผมบอกอะว่า คือไม่ต้องรอ เรียนจบทำงานหรอกนะ เอาแค่ว่าการที่คุณยังทำงานไม่ได้คุณร้องพ่อแม่ซื้อมือถือเนี่ยนะไม่ร้องซื้อมือถือเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยพ่อแม่แล้วนะ
คือความกตัญญูเนี่ยมันสามารถที่จะแสดงออกได้หลายรูปแบบจริงๆนะคะ
ฮะ
มันไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินน่ะ
ครับ
คือคนไปตีความว่ากตัญญูคืออะไรกตัญญูคือต้องซื้อของแพงๆให้
ต้องให้เงินเดือน
กตัญญูต้องให้เงินเดือนกตัญญูคือต้องพาไปกินของอร่อยๆแต่จริงๆความกตัญญูหรือว่าการ คือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันอยู่เคียงข้างกันเป็นกำลังใจร่วมทุกข์ร่วมสุขอันนี้มันก็คือการแสดงความรักความกตัญญูอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุข น
มันไม่ต้องใช้ต้นทุนที่เป็นตัวเงินอ่ะ
ี่เป็นผลผลิตของลัทธิหนึ่งเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณนึกถึงว่าอย่างที่ผมบอกอะในวันที่พ่อแม่มีเราเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าพ่อแม่ร่ำรวยนะ
ค่ะ
ก็อดตกระกรรมลำบากอดมื้อกินมื้ออดอยากอดอดอยากอยากเพื่อให้ลูกได้กินได้กลับกันเนี่ยในวันที่พ่อแม่แก่ตัวไปเนี่ยนะคุณอาจจะมีงานทำแต่คุณไม่ได้รวยแล้วยังไงคุณต้องเอาตัวรอดคนเดียวคุณก็ทิ้งให้พ่อแม่อยู่แบบนี้เหรอเพราะคุณบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังแพร่หลาย
ค่ะ
นะกำลังแพร่หลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในหมู่คนที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่แถมมีนักวิชาการมาสนับสนุนมารองรับไอ้ความคิดแบบนี้ด้วย
แต่ยุคนี้เป็นยุคของการตั้งคำถามจริงนะคะ
นะ
คำถามหลายคำถามมันก็สร้างสรรค์นะ
ครับ
มันก็นำไปสู่คำตอบไปหาคำตอบที่ดีแต่ว่าหลายคำถามมันก็เป็นคำถามที่เราก็สงสัยเหมือนกันว่าก็มีคนที่คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ